สวัสดีครับ ช่างปุย Pk small fast ครับผมนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในอีกหนึ่งคลิปนะครับผม อ่านะครับกับช่างปุย Pk small fast ในช่อง Pk small fast นะครับผม กับในวันนี้นะครับก็ทำสีประกอบใส่โครงติดล้อใส่มอเตอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมรอลูกค้ามารับครับผม อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้ลมนะครับผมใช้สำหรับดูดสิ่งเจือปนมวลเบานะครับผม อ่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับลูกค้าก็จะนำไป คัด ดูดสิ่งมวลเบาของ พลาสติกรีไซเคิลนะครับผมก็คือพลาสติกบดย่อยนะครับผมก็จะไปเอาไปดูดสิ่งของพวกที่เป็น เอ่อเป็นพลาสติกนะครับหรือเป็นถุงแผ่นบางๆอะไรเงี้ยครับผม อ่านะครับ ก็นำไปใช้ในวงการของ เอ่อ พลาสติกบดย่อย นะครับผมอ่านี่คือตัว พิเศษนะครับผมลูกค้าสั่งพิเศษนะครับคือให้เอามอเตอร์ใส่ให้พร้อมเลยนะครับผม อ่านะครับใส่โครงใส่มอเตอร์แล้วก็ติดตั้งล้อให้พร้อมเลยนะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นตัวสั่งพิเศษนะครับผมอ่า นะครับก็โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ โอ้อันนี้หน้าตู้ย้อนแสงหน่อยนะครับ อ่านะครับ หน้าตู้ของเรานะครับผมก็จะกว้างอยู่ห้าสิบเซนนะครับผมอืม กว้างเลยนะครับผม ตัวนี้ปรับปรุงใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผม อ่านะครับขยะสิ่งเอ่อ ตอนเทสที่แรกนะครับผมตู้เนี้ยนะครับก็จะนำไปใช้กับพวก ข้าวเนาะนะครับผม เน้นเรื่องข้าวนะครับผม ก็ลูกค้าก็ได้ส่ง วัสดุมาให้นะครับผมได้ทดสอบกันเสร็จปุ๊บผมเอาลองใส่เนี่ยเอ่อมันติดชั้น นะครับผมเพราะลมลมมันดูดเนาะลมมันดูดแรงหน่อยนะครับคราวนี้ผมก็เลยไปขยายชั้นแล้วก็ปรับปรุงภายใน นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเสร็จปุ๊บก็นำไปเทสดูนะครับผมตอนนี้ก็ไหลลื่นได้สบายๆแล้วนะครับผม อ่านะครับผม อ่าสิ่งที่ นำไปใช้ได้นะครับผมก็พวกกระพงข้าวโพดเนี่ยก็สบายแล้วนะครับผมใช้ได้เลยสบายๆเลยนะครับผม นะครับขนาดสิ่ง เอ่อนะครับ พลาสติกบดย่อยนะครับผมอ่า ให้ดูนะครับ นะครับมวลของเขาเวลาลงไปนะครับมันจะหนาแน่นมากนะครับผมเนี่ยอ่าเนี่ยลักษณะที่มือผมตักขึ้นมาเนี่ยเป็นกองเนี่ยนะครับ มันจะเป็นกองทับถมกันแบบนี้นะครับผม อ่ามันซึ่งมันจะไม่เหมือนกับข้าวเปลือกนะครับผมแต่ข้าวเปลือกเนี่ย ถ้าจับขึ้นมาแบบนี้ครับแทบจะหลุดออกหมดมือแล้วนะครับแต่เนี่ยนะครับสิ่งเป็นมันเป็นแบบเป็นกองกองก็อยู่นะครับอ่าซึ่งมันเป็นมวลมวลขนาดใหญ่นะครับผมอืมช่องซิกแซกอะไรเนี่ยก็ต้องปรับปรุงนะครับผม อ่านะครับปรับปรุงให้มันกว้างขึ้นให้มันโล่งขึ้นอะไรขึ้นนะครับผมถึงจะ เอ่อไหลลื่นคล่องนะครับผมอ่านะครับส่วนในส่วนนี้ผมก็ปรับปรุงไปแล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอเคก็รอแค่ลูกค้ามารับ นะครับผม อ่าลักษณะตู้นะครับผมขอแนะนำนิดนึงนะครับผม อ่าลักษณะตู้ภายนอกนะครับก็จะเป็นหน้าตู้ห้าสิบนะครับผมมีชั้นแซกนะครับผมทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมดเลยสิบเอ็ดชั้นนะครับผมข้างหน้าห้าชั้นข้างหลังหกชั้นนะครับผม อ่านะครับ ถ้านำไปใช้กับเอ่อ เอ่อพวกข้าวหรือข้าวโพดนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเพราะว่าผมทำตัวที่ดัก อ่าดักข้าวดักข้าวโพดไปแล้วนะครับจะไม่เล็ดลอดออกไปนะครับผม อ่าครับแล้วส่วนฝาปิดเปิดด้านนี้นะครับผมจะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับหน้าที่ก็คือไว้เบาลมหรือเร่งลมนะครับผมอ่าถ้าต้องการเบาลมก็คือให้เปิดนะครับผม ลมก็จะถูกแบ่งเข้าในด้านช่องนี้นะครับผมแทนที่จะเข้าด้านหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่านะครับจะเป็นตัวแบ่งลมนะครับผม ก็จะสามารถเบาลมได้นะครับผม อ่านะครับจะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผม อ่า ลักษณะการใช้งานก็คือเปิดให้มันเท่ากันนะครับผมอ่าจะเปิดมากเปิดน้อยเบามากเบาน้อยนะครับขึ้นอยู่กับการเปิดนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับตัวตู้นะครับผมรุ่นใหม่เลยนะครับรุ่น Single Blower นะครับผมอ่าก็คือหม้อลมเดี่ยวละนะครับผมจากรุ่นที่ก่อน ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นรุ่นสองหม้อลมคู่นะครับผม อ่าครับแต่ก็ มันก็ยังมีข้อด้อยก็คือว่ามันต้องใช้ท่อสองท่อนะครับผมอ่าเป็นแฝดออกไปนะครับผมคราวนี้ลูกค้าส่วนมากเขาก็ จะไปสิ้นเปลืองเรื่องของการใช้ท่อ อีกนะครับผมผมก็เลยอ่ะเอามารวมร่างกันซะนะครับผมแล้วก็ทำท่อนะครับแล้วก็มี เอ่อ มีมีเพื่อนบ้านนะครับมาตวงติงด้วยว่า พอมารวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยท่อมันใหญ่ขึ้นนะครับผมเวลาไปซื้อท่อ ท่อมันหน้าใหญ่นะครับหน้าสิบสี่หน้าสิบห้านะครับต้องเอามาใส่นะครับผมอ่าเพราะว่าหน้ากว้างแบบแนวเฉียงนะครับมันก็จะประมาณสิบสาม สิบสี่นิ้วนะครับผม อ่านะครับผมนี้ผมแนะนำเนาะนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ท่อกลมนะครับผมใช้ท่อเหลี่ยมก็ได้นะครับผม ไปใช้แผ่นเมทัลชีตนะครับผมอ่าเมตรละร้อยกว่าบาทนะครับผม ซึ่งมันถูกกว่า ท่อ พี วี ซี นะครับผมอ่านี่คือแนะแนวเนาะนะครับผมก็ไปที่ร้านเลยครับก็วัดปากไปเลยนะครับผม อ่า เอ่อวัดปากผมเนี้ยกว้างสามสิบนะครับผมแล้วก็สูงสิบห้าเซนนะครับผมก็วัดไปเลยนะครับผมก็เอาใส่นะครับให้เขาพับมาให้เลยนะครับเป็นท่อตรงไปเลยจะเอากี่เมตรก็จัดไปนะครับผมหกเมตรก็หกร้อยกว่าบาทถึงเจ็ดร้อยบาทนะแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับเมทัลชีตนะครับผม อ่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวสั่งพิเศษนะครับลูกค้าก็ให้ใส่มาตรงมอเตอร์มาเลยนะครับผม อ่านะครับ อ่านี่เลยนะครับผม ครับ ถ้าต้องการใช้มอเตอร์หรือยังไงหรือใช้ต้องการตัวเปล่า ก็ได้นะครับผมทำโครงไปไม่ต้องใส่มอเตอร์ก็ได้นะครับผมอ่าเราก็จัดทำให้ นะครับผม นะครับแต่ส่วนมากแล้วผมก็จะไม่ ไม่ ติดตั้งมอเตอร์ไปให้เนาะนะครับผมเพราะว่าระหว่างการเดินทางเนี่ยครับ เอ่อมันอาจจะทำให้เกิดการเสียหายได้นะครับผมอ่าถ้าให้ดีก็คือไปที่หน้างานนะครับผมแล้วก็ส่วนของ มอเตอร์เนี่ยครับการรับประกันของมอเตอร์เนี่ยจะได้รับประกัน จากเอ่อใกล้บ้านได้นะครับผมเพราะว่าในส่วนของการรับประกันของผมนะครับผมผมผู้สร้างนะครับผม รับประกันคือชิ้นส่วนที่ผมสร้างทั้งหมดนะครับผมลูกปุงลูกปืนนะครับผม <laughs> นะครับยกเว้นมอเตอร์มอเตอร์เป็นรับประกันของบริษัทของเขาโดยตรงนะครับผมอ่ะ นะครับจะประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบเกอร์นะครับผมใส่ล้อนะครับผมล้อผมนะครับผมจะใช้เป็นล้อสวิงด้านหลังนะครับผมอ่าเคลื่อนย้ายด้านหลังนะครับผม อืมนะครับจะประมาณนี้นะครับผม อืม ทำไมไม่เคลื่อนย้ายด้านหน้านะครับผม เพราะว่าด้านหน้าผมรู้สึกว่ามัน ยังไงเวลาใช้งงใช้งานอะไรเงี้ยครับจริงๆมันเขาไม่ได้เอากระสอบรองเนาะนะครับผมเพราะหน้าเยอะขนาดนี้เอากระสอบรองก็คงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับผมก็จะล่วงลงใส่ที่รองนะครับผมอาจจะเป็นกระบะใหญ่ๆนะครับผม หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม อาจจะเป็นไซโคลลำเลียงขึ้นไปอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ เพราะว่ามันเป็นระบบใหญ่นะครับเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนาะหมายถึงว่าเป็นตู้ใหญ่นะครับผมการไหลการอะไรเงี้ยการทำงานของเขาเนี่ยก็คือเป็นตันนะครับผมหนึ่งตันถึงสามตันต่อชั่วโมงนะครับผม อ่ะนะครับ ซึ่งจะเอากระสอบไปรองเนี่ยผมคิดว่ามันก็คนละเรื่องแล้วนะ <laughs> มันคงจะไม่เหมาะนะครับผมอ่ะอาจจะไปต่อกับเข้าระบบนะครับผมเข้าระบบใหญ่นะครับผม โอเคนะครับผมผมก็เลยไม่ต้อง เอ่อหลีกเลี่ยงในการใช้ให้ข้างหน้าเนี่ยมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้นะครับเพราะว่าเผื่อการทำงาน จริงๆเนี่ยนะครับพอมันสะเทือนมากเข้าแล้วเข้ามันอาจจะเลี้ยวได้นะครับผมนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมัน อุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเบากว่าด้านหลังนะครับผมคราวนี้ด้านหลังเนี่ยเป็นล้อสวิงนะครับผมการทำงานพอเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำหนักกดเนี่ยมันกดได้อยู่แล้วนะครับล้อมันจะไม่ค่อยไม่ไม่ได้สวิงนะครับผมและอีกอย่างนะครับติดตั้งการท่อส่งอะไรเงี้ยมันก็มี มีส่วนอันนี้ก็คือตั้งหากนะครับผม ครับแต่ว่าหลักๆก็คือในตัวของเขาเราเองเลยนะครับน้ำหนักส่วนมากนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับผมอ่าผมก็เลยต้องใช้ ล้อสวิงด้านหลังนะครับก็ได้เหมาะกว่านะครับยังไงมันก็จะไม่โยกอยู่แล้วนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบการรันเครื่องกันดูนะครับผม อ่ะนะครับผมคราวนี้เบื้องต้นผมจะทดสอบในการกำลังของลมนะครับผม อ่ะแล้วก็ อันนี้ผมจะไม่ต้องไม่ขอ อนุญาตเอ่อขออนุญาตไม่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่ค่อย หรืออาจจะ ไม่ทราบ <laughs> นะผม <laughs> นะผมเรื่องของหน่วยวัดหน่วยอะไรเขาเนี่ย อะไรเงี้ยนะครับนะครับอ่าผมก็ จะใช้วิธีการบ้านๆเลยนะครับผมจะได้ ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับผมก็โดยใช้ วิธีเดิมสูตรดั้งเดิมผมเลยนะครับใช้ผ้าครับผม <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดมือนะครับผมอ่าซึ่งมีความหนา นะครับผมอ่านะครับย้อนแสงนะครับ อ่าครับซึ่งจะมีความหนาและมีน้ำหนักค่อนข้าง จะเยอะหน่อยนะครับผมอ่ะโอเค ลองกันเลยนะครับ อืม อ่านะครับนี่การ อ่าการ ส่งนะครับผม นะครับ อันนี้ผมปรับปรับเลนย่อนะนะครับผมมันก็จะดูเหมือนเล็กๆนะแต่จริงก็มันไม่เล็กนะครับผม อ่านี่เลนย่อนะครับมันไม่เต็มจอนะครับ อ่านะครับเพราะว่ามันจะถ่ายจะถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ใน ระยะใกล้ไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องทำเย็นเลนย่อหน่อยนะครับผม อ่านะครับ โอเคนะครับอันนี้คือคือแรงส่งที่ลมมันเป่านะครับในระยะก็ประมาณสักเมตร นะครับเมตรเมตรครึ่งได้อยู่เมตรนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้คือระดับ แรงลมนะครับผมที่ส่งมานะครับ อันนี้คือแรงลมด้านหลัง นะครับผม อ่ะเดี๋ยว <laughs> ต้องใช้ ต้องใช้ผ้าเอาไปโชว์ด้านหน้านะครับผมอ่ะ เมื่อกี้แรงเป่าอันนี้แรงดูดนะครับผม อ่านะครับผมก็ผมจะเอาใช้ผ้านี่แหละนะครับผม เอาไปแปะดูอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือชั้นบนนะครับ อ่า เอางี้ดีกว่าอ่ะนี่ชั้นบน นะครับยุบเลยนะครับ อ่าอันนี้ชั้นชั้นช่วงกลางๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้ อย่าหลุดมือเชียวนะ <laughs> นู่นเลยนะ ยันใบพัดเลยนะนะครับผมเนี่ยครับย่นเลยนะครับ อ่าคราวนี้มาชั้นสุดท้ายชั้นสุดท้ายจะแรงสุดนะครับผม เหลือคันนาเลยนะครับ ความแรงเพราะว่าเราออกแบบมาให้ชั้นสุดท้ายเนี่ยมีความ เอ่อแรงลมเนี่ยเข้าสูงนะครับผม อ่านะครับ เนี่ยครับ ดูดเลยนะครับดูดเข้าไปเลยนะครับเนี่ย นะครับ <laughs> อันนี้คือผ้านะครับนะครับอ่ะอ่ะผมไปหน่อยนะครับผมเนี่ย อ่านะครับ นอนเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับกับคือเลยนะครับปั๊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 บเลยนะครับผมอ่านี่คือการออกแบบของเรานะครับผม เราจะออกแบบให้ชั้นข้างบนเนี่ยมีแรงดูดที่ น้อยแล้วก็ไล่ไล่ไล่ลงมาจนถึงแรงสุดนะครับผมอ่าก็จะประมาณว่าน้อยกลาง น้อยกลางมากนะครับผมอ่านะครับการทำงานของเครื่องมันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ถ้าเราออกแบบให้ลมมันเข้าข้าง เอ่อทั้งหมดเนี่ยพร้อมกันหรือน้ำหนักที่มันลมเท่ากันหมดเนี่ย วัสดุที่เข้าไปด้านบนเนี่ยครับเดี๋ยวมันจะกองนะครับผมมันลงมาถึงชั้นถูกหกชั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันหยุดเลยนะ นะครับ มันจะไปไม่ไปจะลงไม่ลงอะไรเงี้ยนะครับ หยุดเสร็จปุ๊บมันกองกองกองแค่นี้ จบเลยนะครับผมมันไม่ไหลนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็เลยต้องให้ข้างบนเนี่ยน้อย ลมดูดเนี่ยน้อยนะครับ น้อยเพื่อให้วัสดุเนี่ยลงมาข้างล่าง แล้วก็ไล่แผ่ กระจายไปกระจายมาได้นะครับผมเพื่อให้ลมเนี่ยพาเอาสิ่งที่มวลเบาไปได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่านะครับ อันนี้คือข้อ อ่ะจะปิดก่อน เสียงดังนะครับผม ครับ อันนี้คือข้อบ่งชี้ในการ ให้ทราบถึงประสิทธิภาพของตัวตู้ลมของเรานะครับผมอ่าในการออกแบบ นะครับผมหรือใครต้องการที่จะเอ่อนำไปใช้ก็นำหลักการนี้ไปได้นะครับผมอ่า นะครับ ก็คือต้องเราต้องทำให้ลมเนี่ยครับเอ่อ บังคับทิศทางของลมนะครับผมให้เป็นแนวที่เราต้องต้องต้อง ต้องให้เป็นไปนะครับผมด้านบนค่อยด้านล่าง ไล่ความแรงกลับมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยกลางแรงมาไงครับ อ่ะอย่างผมนะครับของผมเนี่ยชั้นบนเนี่ยมันจะลมจะค่อยนะครับผมตรงกลางเนี่ยก็เริ่มเริ่มแรงขึ้นละส่วนชั้นสุดท้ายเนี่ยลมก็จะแรงมากนะครับผมอ่ะนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อืมนะครับ ครับผม อ่ะลืมบอกเลยบอกสเปค <laughs> ส่วนส่วนโครงครับไอตัวเคส ตัวตู้ลมทั้งหมดเนี่ยนะครับใช้เหล็กมิลสองมิลนะครับผมสองมิลนะครับผมใบพัดสแตนเลสนะครับก้านใบพัดลมเป็นเหล็กเหนียวแป๊บสเตย์นะครับผมซึ่งเป็นแข็งมากนะครับผม แล้วก็ส่วนโครงสร้างนะครับผมเป็นเหล็กขนาดหนาสี่มิลนะครับผมอ่านะครับ ส่วนการติดตั้งล้อก็เป็นล้ออ่าขนาดสี่นิ้วนะครับผมอ่าเป็น คู่หน้าเป็นล้อตายคู่หลังเป็นล้อสวิงนะครับผมอ่าอย่างนี้ครับ อ่ามันก็จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้นะครับผมอ่านี่ไว้สำหรับที่การขนย้ายนะครับ โอเคนะครับเบเกอร์นะครับผม ก็เป็นเบเกอร์ของ อย่างดีเลยนะครับผม อ่าของ Panasonic นะครับผม เนาะอ่ะเอาเป็นว่า แบบว่าบอกกันก็ให้รู้กันนะครับผม <laughs> นะครับส่วนสายนะครับสายก็เป็นสายดำนะครับผมอย่างหนาอย่างดีเลยนะครับทนความร้อนนะครับผม อ่าทนความร้อนทนความชื้นนะครับผมไม่รั่วแน่นอนนะครับผมเพราะหนามากนะครับผมนี่เป็นสายไฟสำหรับ ใช้กับภาคสนามโดยตรงเลยนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนมอเตอร์ก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะระบุมาให้นะครับผมจะจะเอายี่ห้ออะไรนะครับผมแต่ผมแนะนำก็คือเอายี่ห้อมิซูนะครับผมเพราะว่า เท่าที่ผมทำเอ่อ ได้ ทำการ ใช้มาเนี่ยครับผมให้ มิซูครับผมในดวงใจของผมเลยนะครับผมใช้กันยาวๆนะครับผมทนๆไปเลยนะครับผม โอเคนะครับส่วนเพลานะครับผม ตัวตู้ขนาดใหญ่และกว้างนะครับผมผมใช้เพลานิ้วสองให้เลยนะครับผมอ่านะครับ โอเคนะครับผม <coughs> อืมนะครับ โอเคนะครับผมก็โดยสเปคโดยสรุปก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับโอเคนะครับผมหากใครสนใจนะครับผมหรือจะสอบถามนะครับก็สามารถ คลิกใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพูดเรื่องของการ รายละเอียดการติดต่อนะครับผมก็สามารถคลิกใต้คลิปนะครับผมผมจะฝากรายละเอียดไว้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างปุย Pk small fast นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าอีกเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ